มาชุดนี้บ้างครับ เอาแบบเขายาวๆนะครับ เขายาวอย่างน้อยสองนิ้วนะครับ เนี่ย ภาคใต้ติดทะเลอันดามันทั้งหมด ผมส่งของไปให้ก่อนได้ ตรังกระบี่พังงาภูเก็ตนะครับ ผมส่งให้ตั้งแต่หนึ่งตัว ใครจะพาไป เนียด พาไปปล่อย พาไปอากีเก๊าะนะครับ พาไปปล่อยเกาะศักดิ์สิทธิ์นะครับ ได้หมดนะครับ ส่งแพะให้ก่อนได้ลูกค้ารับแพะแล้วค่อยโอนเงินให้ผม แม่สายเรียง ยาวไปถึงสุไหงโกลก แพะผมส่งได้และส่งไปให้ก่อนได้ ขาย สี่พันแปดร้อย รวมส่งครับ ลูกค้าได้แพะแล้วค่อยโอนเงินให้ผม ย้ำว่าหนึ่งตัว ผมก็ส่ง และย้ำว่าผมส่งของไปให้ก่อนด้วย ใครสนใจกดลิงก์หน้าโปรไฟล์เลยครับ และฝากไปถึงเพื่อน ชาวกัมพูชาชาวพม่าชาวเวียดนามที่อยู่ในกรุงเทพ ถ้าผมไปส่ง ถือขันมาคนละใบ แล้วก็เกลือคนละถุงนะครับ เดี๋ยวจัดการให้